สวัสดีครับผม ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ดนะ นี่เราประกอบประตู วัดป่าหัวงัว ตำบลศิลาทิพย์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเสร็จแล้วครับ เดี๋ยววันจันทร์จะเข้าไปติดตั้งนะครับ พระอาจารย์ และคณะกรรมการครับ วันจันทร์ผมจะเข้าไปติดตั้ง วงกบใช้ไม้เต็งนะฮะไม้เต็งสามคูณหก ตัวบานใช้ไม้สักทองครับ ใช้ไม้สักทองแกะเทพนม อกเราก็เป็น สักทองแกะ มีดอกไม้เพิ่มความสวยงามครับนี่ครับ ไม้สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะตัวนี้ ไม้สักสวยๆเลยไม้สักชุดนี้หน้าเกือบหกสิบเซนฮะประกบคู่แล้วความกว้างก็อยู่ที่เมตรกว่าตามช่องที่ ผู้สร้างโบสถ์เขาเขาเว้นไว้ให้เราเราทำเราทำตาม ตามตามขนาด ของที่เขาเว้นไว้ให้เราครับ วงกบ ไม้เต็งไทย ตัวบานไม้สัก แกะเทพนม สวยๆ แบบนี้นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์เจอกันครับ ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โอเคนะครับ ท่านใดต้องการประตูโบสถ์ประตูวิหารคณะกรรมการเจ้าอาวาส เราไปพร้อมติดตั้งครับทั่วประเทศนะครับราคาคุยกันนะครับโอเคนะครับประจำวันที่ยี่สิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ